เข้ามาวิถีชีวิตเราเหนือนะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะวันนี้ค่ะ โอ้ย
งามท่านนายอำเภอวิเชียรอนุสาสนนันท์นะครับท่านก็ลูกข้าวนะครับเราเหลือแค่ประมาณ30มิถุนายนจะได้เก็บเกี่ยวแล้วส่วนใหญ่นะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ เราจึงตั้งเครื่องตั้งแต่วันที่7มิถุนายนแต่บังเอิญนะครับน้ำมันอ่อนตัวแล้วพอดีพระพิรุณนะครับฝนมันตกหนักคืนนั้นน้ำหมื่นต้นๆนะครับแต่ยังไม่เสียหายเพราะว่า2-3 วันนี้นะครับฝนไม่ตกน้ำเริ่มยุบตัวครับ อาจจะมีบางส่วนของไร่นานะครับที่เสียหายนะครับ ก็ตอนนี้เกษตรให้รายงานแล้ว ประมาณ7หมู่บ้านนะครับที่ประสบปัญหาตอนนี้เป็นแถบตะวันตกนอกเขตชลประทานครับ อยู่หลักร้อยเครื่องครับเพราะว่าเกษตรกรนั้นจะต้องนำเครื่องเอาไปแก้ไขในปัญหานาตัวเองด้วยเมื่อเสร็จสิ้นตรงนั้นแล้วเขาก็จะเอามานำมาตั้งนะครับ แล้วก็คาดว่า
เราได้สูบน้ำมานี่น้ำในทุ่งเราอายุ ทำให้พื้นที่ของเรานี่ความเสี่ยงลดน้อยลงครับ หากฝนไม่ตกคิดว่าน่าจะ อีกสัปดาห์หนึ่งก็เริ่มเกี่ยวกันได้แล้วครับ ครับมีบางส่วนที่เราเห็นก็มีเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ครับประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะเริ่มเกี่ยวกันบ้างแล้วนะครับ คาดว่าจะเกี่ยวได้ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าน้ำไม่ขึ้นมายันก็อันตรายก็น้อยลงนะครับถึงหมู่ 10เวียงปอ ตอนนี้ถนนมันขาดตั้งแต่น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้เสริมขึ้น
ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลรังนกที่เคารพรักทุกท่านนะคะ จริงๆแล้วปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราเจอกันมาตลอดแล้วเป็นปัญหาที่ซ้ำซาก ก็เข้าใจอยู่นะคะซึ่ง อยากเรียนว่าพื้นที่ที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวเนี่ยเมื่อสักครู่ที่รายงานว่าประมาณเกือบ 10,000 ไร่ของตำบลรังนกเราใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วจากสภาพที่มาเห็นปั๊บอย่างนี้เนี่ยเราใช้เครื่องรถอีแตนอย่างนี้เนี่ยคงสู้ไม่ไหว เดี๋ยวคงจะต้องประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของเอาเครื่องของ ชลประทานหน้าขนาด12 นิ้วเนี่ยเดี๋ยวลองประสานดูว่าจะมีกี่ตัวแล้วเอามาเพื่อช่วยกันวันนี้สิ่งที่ต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนเนี่ย
น้ำออก
หนึ่งสูบน้ำออกสู้กับฝน มาดูว่าใครจะชนะใครเป็นแม่ไม้หรือสาวบางเดี๋ยวใส่ต้องปักตะไคร้ให้หรือเปล่าเพื่อไม่ให้ฝนตก ใช้สสให้เป็นประโยชน์ทุกอย่างนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะประสานกับชลประทานกรมชล เพื่อที่จะได้เอาเครื่องตัวใหญ่เนี่ยมาตั้งก่อน ฉะนั้นข้าวเนี่ย30 มิถุนาเนี่ยเกี่ยวได้หมดไหม
ไม่หมดครับไม่หมดแต่เกือบหมดครับ
ได้ประมาณกี่ไร่30 มิถุนานี่เราจะเกี่ยวได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ 70% ของจำนวนหมื่นไร่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาได้เนี่ยเราก็จะช่วยอุ้ม ชาวนาไว้ได้ 7,000 กว่าไร่
ตอนนี้ประมาณ5 เมตรแล้วที่ขุดไว้เนี่ยกว้างๆ
เอกพี่รถโทรหานายกชาติชายหน่อย
พื้นที่ที่กระทบกับน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ก็ประมาณ1,000 ไร่เศษๆนะครับที่จะท่วมนะครับ ก็เริ่มดำเนินการขนมาทางองค์การบริหารส่วนตำบล ให้นำเครื่อง
ครับ พื้นที่จริงของตำบลรังนก ที่ประสบปัญหา ท่านก็มาดูนะครับพื้นที่จริงนะครับ ครับอย่างไรแล้วนะครับขอให้เรานั้นนะครับรวมตัวเพื่อเตรียมความพร้อม 3,000 ไร่นะครับ หมู่ที่ 12